ชีวิตที่ฝรั่งเศส พีพี กฤษฏ์ชมแฟชั่นโชว์กระทบไหล่ศิลปินระดับโลก ทำต่างชาติตะลึงรุมถ่ายรูปคนไทยคนแรก ชีวิตที่ฝรั่งเศส พีพี กฤษฏ์ 10 ลุค 10 วันไม่มีซ้ำ กระทบไหล่ศิลปินระดับโลก เรียกได้ว่าแฟนๆ ได้หวีสมหวังกันตามคาด เมื่อได้เห็นพีพี กฤษฏ์ดาราศิลปินหนุ่มสุด cute มากความสามารถจากเมืองไทยได้กระทบไหล่ซานดาราปาร์คศิลปินไอดอลเคป๊อประดับตำนานแห่งวง 2NE1 ระหว่างร่วมชมแฟชั่นโชว์เปิดคอลเลกชันฤดูกาลของแบรนด์โยจิ ยามาโมโตะดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นชื่อก้อง ที่งานสัปดาห์แฟชั่นปารีสประเทศฝรั่งเศส งานนี้นอกจากพีพี กฤษฏ์จะเรียกเสียงฮือฮาในลุคสุดคูลสไตล์หนุ่มญี่ปุ่น กับเสื้อกั๊กแขนกุดสีดำ จับคู่กางเกงโอเวอร์ไซส์ขาบานและหมวกทรงเดียวกันแล้ว ก็ต้องบอกว่าภาพความ cute ระหว่างการ chit chat กันระหว่างหนุ่มคนนี้กับซานดาราปาร์คซึ่งต่างคนต่างถือเป็นไอดอลผู้ทรงอิทธิพลทางด้านแฟชั่นทั้งคู่ ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆ เห็นแล้วอดเอ็นดูไม่ไหว โดยซานดาราปาร์คนั้นอย่างที่ทราบกันดีว่าหน้าเด็กจนทำเอาหลายคนงง เพราะเธอกำลังจะอายุแตะเลข 4อยู่รอมร่อ โดยก่อนหน้านี้ทั้งพีพี กฤษฏ์และซานดาราปาร์คได้เปิดเผยถึงตารางเข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์ของตัวเองที่งานปารีสแฟชั่นวีคซึ่งเมื่อเห็นว่ามีชื่อแบรนด์โยจิ ยามาโมโตะตรงกัน หลายคนก็เลยเก็งกันเลยว่า น่าจะได้เห็นทั้งคู่กระทบไหล่กันแน่ๆ และก็ได้สมหวังดังที่รอคอยกันจริงๆ แถมก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมงซานดาราปาร์คเพิ่งร่วมชมแฟชั่นโชว์แบรนด์งานเดียวกับชมพู่อารยา นางเอกคุณแม่ลูก สาวคนดังจากไทยด้วย โดยหลังจากนี้พีพี กฤษฏ์มีคิวร่วมชมแฟชั่นโชว์แบรนด์บาเลนเซียกาต่อด้วยแบรนด์วาเลนติโนรวมทั้งในวันที่ 4 ตุลาคมก็จะร่วมชมโชว์แบรนด์มิวมิวด้วย โดยพีพี กฤษฏ์ได้เผยความรู้สึกว่า ครั้งนี้พีและทีมงานจะเดินทางไปประมาณ 10 กว่าวันครับ นอกจากจะไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ต่างๆ แล้ว ยังจะไปถ่ายโฆษณาแล้วก็ทำโปรเจกต์พิเศษ ร่วมกับทาง L'Officiel อีกด้วย ซึ่งโปรเจกต์พิเศษนี้เป็นโปรเจกต์สำหรับแฟนๆ เลยครับ จะเป็นอะไรขออุบไว้ก่อน แต่รับรองว่าแฟนๆ จะต้องถูกใจอย่างแน่นอน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่พีจะได้เดินทางไปแฟชั่นวีครู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะเหมือนกับว่าเราจะได้ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ไปเจอผู้คนใหม่ๆ และได้ไปอัปเดตเทรนด์ต่างๆ ด้วย ถ้าถามว่าเตรียมตัวไปเยอะไหม ก็ทำการบ้านมาเยอะพอสมควรเลยครับ แต่ไม่กดดัน อยากสนุกและ enjoy กับตรงนั้นมากกว่า วันนี้ฝนตกหนักรถติดด้วย แต่แฟนๆ ก็ยังมาให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่นเช่นเคย ขอบคุณมากๆครับ ยังไงอยากให้ทุกคนรอติดตามและส่งกำลังใจให้พีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พีพี กฤษฏ์กล่าว